สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ชมรมปากใต้
อ๋อ ใช่เพื่อนๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่านี่ใครโมรินค่ะ
เจเจครับ
จอยจอยค่ะ
ค่ะตอนนี้เรา
วันนี้เราสามคนมา
มาทำไมคะ
งานแต่งค่ะของรามาธิบดีนะคะ
ได้ครับ
ใครเป็นคนจัดคะงานนี้
ของน้องปีหนึ่งค่ะที่จะจัดให้ชั้นปีสามปีสองแล้วก็ปีสี่ค่ะ
ค่ะ
ได้ครับ
วันนี้
ตีมอะไรเอ่ยตีมอะไรเอ่ย
ธีมอะไร
ทีมโรแมน
โรแมนต์ดูชุดค่ะ แมนมาก แมนมากจริงๆโรแมน
ค่ะ
โอเคโอเค
วันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันนะครับ
ใช่ ไปดูซิ
เขาจะเขาเข้ามาในงานในนี้เขารู้สึกยังไงกันบ้าง
อ่า
เอ่อประทับใจอะไรบ้างนะครับเราก็จะไปถามกันมาเลยเลย
โอเค อ่า โอเค สองคนนำไป ไปสิ
เราไปสัมภาษณ์คุณตุ้มกันก่อน
เอ่อไปโต๊ะไหนดีวะ
อะไร นี้สอง โอเค
อ่ะโต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะก็ไม่ก็ทางนี้อ่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะแล้วสองคน
รู้สึกยังไงบ้างคุณตุ้มมางานวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไงบ้างจ๊ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะร้อน
ร้อนนะ
ร้อนใช่ไหมเป็นไงอาหาร
ร้อน
มาเพื่อมาเพื่ออะไรมาเพื่อน้องครับแบบ
อาหารอาหารอร่อยมาก
อาหารอร่อยมากก็เลยมา
อาหารอร่อยมากเลยค่ะอาหารอร่อยขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะ
เอางี้ไหม
ไปดูน้องเตย
ชาวชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติ
เราไป say hello กัน
อุ้ยเราคุยเราคุย
Say hello
เราคุยไม่เก่งเลย
ไม่เก่งเลย
ไม่เป็นไรมา
เพราะฉะนั้น
มา
เชคำนี้ไหม
ไป hello เหรอ
เอาไป
เหรอแกพูดอังกฤษเขาพูดพูดไทยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
What's your name?
อารุณ
อรุณอรุณ how do you feel?
Um, I feel happy.
Happy. Okay. คนต่อไปคนต่อไป What's your name? พันนา how do you feel?
I feel great when I try this party.
อ๋อ
อะไร
อะไรก็ไม่รู้
Um, again please, again please, again please.
My name Hana.
Pardon me, pardon me.
My name Hana.
How do you feel?
I feel great when I try this party.
อ๋อ
Right, alright, alright.
ชอบ
Okay, okay.
ชอบ
คนนี้คนนี้คนนี้
My name Dara.
ถามเลยถามเลย How do you feel?
เอาเร็ว
โอเค
อ่า because
ชอบไหม
เพราะอะไร because because
Why, why?
why โอเคไม่เป็นไรไป
โอเค thank you, thank you ก่อน
ต่อกลุ่มต่อไปเลย ต่อกลุ่มต่อไป
ไปดูเตย ไปดูเตย
กลุ่มกลุ่ม
สวัสดีกล้องก่อนแล้ว สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีกล้อง สวยบ้าล่ะสวยบ้าล่ะ
เออสวยสวยมากเลยอ่ะ
แฟนเจ้าของกล้องอ่ะ
ไปใครอีกไปหาน้องเตยน้องเตยหาย
ไปเตพาไปหาน้องเตยสิ
มากินครับมากิน
สวยมาก เก้เก้เอาดูกล้องก่อนค่ะเก้
เก้เก้อ่ะ
bye bye กล้องค่ะ
สวัสดีหน่อย
กินเปล่ากินเปล่า
เป็นยังไงบ้างวันนี้
กูเพิ่งมาสบายดีมากหน้ากูขาวมากแต่คอกูดำ
สบาย แต่ว่า
รอกูแป๊บ รวมๆแล้วสวยมาก เออมามามา
เอาไปคนต่อไป
เราไปหาใครต่อหาใครต่อ
ใครอีกใครอีก
น้องแจนน้องแจ
น้องแจนน้องแจนอ่ะน้องแจนน่ารักเลยจ้าวันนี้อ่ะน้องแจนบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
น น้องแจนรู้สึกยังไงบ้างเออเห็นเราไหมอ่ะ
ทำไมทำไมมันมืดจังเลยหันด้านใหม่สิ
ไม่เห็นตรงนี้
อ่ะนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเค
ด้านนี้ด้านนี้ น้องแจนรู้สึกไงบ้างวันนี้
วันนี้นะคะ รู้สึกว่าจอยจอยใส่สีแดงมาทำไม
ตายหมดเลยใช่ไหม
ตายหมดเลย น้องแจนสวยมาก
พังมาก
เราอย่ามายืนใกล้กัน
เฮ้ยนี่นี่สองคนข้างหลังพิงกับมาร์คค่ะ
มาแล้วนักแสดงของเรานักแสดงของเราเย้
เป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยเร็ว
มา มา ทำป่วย
อ่ะพิงพิงพิงอ่ะเจอพิงหน่อย
bye bye กล้องหน่อยค่ะ
พิงวันนี้ธีมอะไร
วันนี้ธีม โรแมนตก
โรแมนต์อ่ะแล้วแล้วแล้วใส่ชุดอะไรมา
ก็ โรแมนติกแบบขาวดำอ่ะ ทำเต็มที่แล้ว
โอเคน้องจอยไปอีกไปอีกไปหาใคร
เราอยากไปหารุ่นพี่อ่ะ
ใครนะ
รุ่นพี่แต่เราไม่ค่อยรู้จักใคร
ไปหาใครอีก
รุ่นพี่เหรอ
ไปถ่ายเออทำไงดี
เจเจลองหารุ่นพี่ให้หน่อยสิสักคนหนึ่ง ดีไหม
เรามารุ่นน้องดีกว่า ถ้าหารุ่น ถ้าหารุ่นน้องไม่ได้เรามาหาเหยื่อ
ไม่หาหารุ่นพี่คนหนึ่งหารุ่นน้องคนอ่ะรุ่นน้องรุ่นน้อง
น้อง
อ่ะเด็กๆทักทายกล้องหน่อยชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจงค่ะ รหัสห้าห้าค่ะ
พัดค่ะศูนย์ห้าศูนย์อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้จัดงาน
สนุกดีค่ะ เป็นฝ่าย costume แต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงจนถึงประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะเพิ่งได้มา
เพิ่งได้มาหาห้าโมงเย็นนะจ๊ะ
โอเค
เดี๋ยวเราถามพี่พี่ตัวนี้
ไป
ไปหาพี่ดีกว่าป่ะ
เออใช่โต๊ะไหน
ตัวนี้ก็ได้นะ
พี่พี่เหรอ
พี่เหรอ
พี่เหรอพี่เหรอไม่แน่ใจเราไปกันดีกว่า
เออไปแล้วน้องตายเลยสวย
เรา ใช่ ไหนพี่อะคะพี่พี่นี้เลยสวยมาก
คนไหนอ่ะ นี่ปะ
นี่ไง
ได้ไหมคะ ได้มาเร็ว น้องจอยน้องจอย bye bye กล้องหน่อย
สองคน ไปพี่
bye bye พี่พี่สวยมาก
สองคนเลยได้ไหมคะ
ก่อนครับ
เลย bye bye กล้องหน่อย
สองคนเลย อ่ะพี่แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
แนะนำเลยแนะนำแล้วถ่ายแล้วถ่ายทำไมอยู่
แนะนำหน่อย
เป็นเป็นรายการที่
สวยสวยเป็นรายการ
เอาก่อนนะ เอาอีกทักทายกล้องเลยค่ะ
เจ๊ก่อน
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่เป้ยค่ะ พี่เป้ยสวยมาก
พี่ป้อยวันนี้มางานเป็นไงบ้างคะ
พี่อะค่ะก็โอเคค่ะเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น่ารัก
ครับ
ต่อไปคนต่อไป
เออ
อ่าพี่นุ่นก่อน ว่าไงคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มางานนี้ ก็น้องก็จัดดีค่ะ
กันดี
น้องที่จัดงานให้แล้วเราเอาไปไหน เอาไปลงไหนเนี่ยในเฟซหรือเปล่า ไม่รับไม่ได้นะขอบคุณพี่มากเลยค่ะขอบ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเลยโอเค
อ่ะ ไปดูคน ต่อไป
ไปหาเหยี่ยวคนต่อไปกันไปไหนดีอ่ะปีหนึ่งไปแล้ว
เออใครจะเป็นเหยื่อเรา
ไปไหนต่อไป
ปีสองไปแล้วปี
นั่นสิ
ไหนต่อ
ไปแล้วหรือว่าจะสรุปเลยยัง
สรุปเลยละกันเนาะเดี๋ยวช่วงแรกจบไปก่อน
เลยเหรอ โอ้ ไอของที่ระลึกไปดูของที่ระลึกกัน
เออเราไปดูว่าของที่ระลึกของงานเป็นอะไร
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูของที่ระลึกหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เป็นฝ่ายฝ่ายอะไรคะฝ่ายต้อนรับ อันนี้เป็นของที่ระลึกใช่ไหมคะ
อ่ะจอยแนะนำหน่อยสิมันเป็นอะไร
นี่เป็นเข็มฉีดยา
มีสีอะไรบ้าง
มีสีสีเหลืองสีน้ำเงินอะซูม สีเหลืองสีน้ำเงินนะคะสีเขียวเออนะคะอันนี้ใครเป็นคนคิดน้องๆเป็นคนคิดกันหรือเปล่าคะโอ้
สวยนะ เป็นอะไรอ่ะ ปากกาใช่ไหม
ได้เป็น
บ้าอ๋อเป็นปากกาเหรอ
ปากกา จะไปแทงใครล่ะ
ฉันไม่รู้ฉันฉัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปไหมน้องอยากถ่ายรูป
ได้ค่ะได้ค่ะ แต่ไม่เป็นไร
น้องน้องรอถ่ายรูป
น้องอยากถ่ายรูป
แต่ต้องอัดวิดีโอให้เสร็จก่อน
โอเค
น้องขอถ่ายรูป แต่ว่าต้องอัดวิดีโอให้เสร็จก่อน
โอเคงั้นจบรายการเลยดีกว่าเออ
ใช่แล้วสรุปสรุปจบจบจบรายการ
โอเคโอเคโอเค
สรุป
ก่อนเนาะ
อ่ะโอเค เข้าเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง
เอาเอาเริ่มจากพี่โบก่อนดีกว่าวันนี้พูดถึงสรุปแล้วก็แต่ละคนแต่ละคนไปโอเค
โอเค วันนี้มาตั้งแต่สี่โมงมาพร้อมกับรถนะคะ ก็สนุกดี
เออ
หิวนิดหน่อยแล้วก็ได้กินแล้วโอเคนะคะอ่ะเจ
โอเคค่ะ
ที่สำคัญคือน้องมีมาเร็วมากแต่เพื่อนเรานี่ช้าเออกิน
ช้ามาก
เออใช
ช้ามากโอ่เค
วันนี้ก็ดีใจมากนะคะสวยมาก
พี่พี่ก็สวยงาน
<laughs> ไม่ยอมไม่สวยมากใช่
งานเราสวยโรแมนติกดี
อ่ะเบียดเบียดเบียด
ใช่ค่ะ
เจอกันเทปหน้า
หน่อยเบียดหน่อยเบียดหน่อย
ก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่ได้จัดงานเหล่านี้ให้กับพวกพี่ๆค่
ฮะเจอกันเทปหน้า
ใช่ค่ะ
ใช
ะ
เจ่อกันเทปหน้า Morin&JoyJoy&JayJay On Tour บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย